วิธีการสร้างภูมิกันในยุคโควิดใช่ไหม 1. การฉีดวัคซีน 2. การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์วิตามินทั้งหลายที่เขาแนะนำกัน A B C D ซิงกินให้หมดเลยนะและสิ่งที่สำคัญเปต้ากลุ่มแค่1น1 6เขามีความเฉพาะเจาะจงในการที่จะจับกับเซลล์ภูมิคุ้มกันทำให้เซลล์ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยทำงานได้ตลอด24ชั่วโมง 3. การพักผ่อนให้เพียงพอเมื่อไหร่ที่เราพักผ่อนน้อยเนี่ยจะส่งผลต่อระบบภูมิกันของเราทำให้ภูมิุ้มกันของเราลดลง สการออกกําลังกายอย่างสม่ําเสมอการใช้แอลคาไลทีนในการกระตุ้นการเผาผลาญพลังงานของร่างกายเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราน้าหนักขึ้นหรือ BMI เกินก็จะส่งผลต่อระบบภูมิุมกันของเรา 5. ้าการดีถอกระบบทางเดินอาหารด้วยไฟเบอร์เพีไบโอติกซึ่งเขาจะไปช่วยในการปรับสมดุลของระบบภูมิุมกันในร่างกายช่วยกําจัดสิ่งสกปรกและเป็นอาหารของจุลินทรีย์ดีในลําไส้ ลำไส้เป็นอวัยวะที่เกี่ยวกับระบบภูมิคกันที่ใหญ่ที่สุดของร่างกายซึ่งทั้งหมด80เปอร์เซนเมื่อไหร่ที่ระบบภูมิคุมกันที่ลำไส้ของเราดีจะส่งผลต่อระบบภูมิคกันทั่วร่างกายและข้อสุดท้ายเขาบอกว่าถ้ามีข้อนี้นะเราทุกคนจะหยุดการระบาดของโควิดในทีได้นั่นคือให้เราติดโควิดในทีนให้หมดทุกคนเลยพอมเมื่อไหร่เราติดโควิดในทีเนี่ยร่างกายเราจะสร้างภูมิคุ้มกันของเราขึ้นมาเองโดยธรรมชาติก็ เลือกกันเนาะว่าจะใช้วิธีการสร้างระบบภูมิกันของร่างกายด้วยข้อไหนบ้าง